สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slip Note Ford นะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะ ไม่พลาดคลิป มาที่ผมจะพามาดูรถนะครับ รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ อย่างคันข้างหน้าผมเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น XLS นะฮะ ราคาค่าตัวเนี่ยจะไม่รวมของแต่งนะครับ 879,000 บาทนะฮะ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ แต่แบบ พอเคลือบแล้วมันจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรน้ำเงินแก้วนะดูโคตรเงาเงาแบบ เงาฉ่ำอ่ะคือฉ่ำเลยนะฮะคันนี้ลูกค้านะครับ เลือกเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า FORD นะครับ อักษร Ford ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีไฟ mini light นะมาให้ 3 ดวงแบบนี้นะ3ดวงนะครับ เป็นประมาณนี้คือไฟข้างหน้า 3 ดวงนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ เป็น LED นะโคตรดีนะได้เป็น LED ด้วย คือคันนี้จะแปลงเป็นกระจังหน้านะครับของ ไม่ใช่กระจังเนี่ยคือทั้งหน้าเลยกันชนด้วยนะเป็นของ Raptor นะฮะคันนี้ ดูชายกันชนนะครับก็ของ Raptor นะแต่ว่าเปลี่ยนตรงข้างล่างนะตรงคางนะครับเป็นสีดำนะครับ กระจังหน้าของ Raptor คือถ้าของ Raptor มันจะมีตัวตรงเนี้ยรังผึ้งเนี่ยตรงเนี้ยยื่นมาถึง ชนกับไฟเลยนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นแบบ LED แบบ C cam นะมีไฟ Daylight เป็น C cam นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Multi Reflector นะ เป็น LED เหมือนกันนะครับ ครอบ ไฟนะครับ คืออันนี้คือผมจะครอบไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบตัดขอบ ให้มันดูเท่ขึ้นนะครับดุขึ้นนะ เพราะว่าถ้าไม่มีขอบตรงเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรไง มันจะเหมือนกับ มันโล่งๆนะ มันไม่มีขอบตัด ประมาณนี้ เนี่ยโดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เป็น เทอร์โบเดี่ยวนะ 170 ม้า 405 นิวตันเมตร เกียร์เนี่ยก็จะเป็นอัตโนมัติ 6 speed นะฮะ เป็นเกียร์ 6 speed อัตโนมัติด้วย หล่อไหม เปลี่ยนหน้ามา หล่อมากเลยนะครับ เนี่ย หล่อๆเลยนะ หล่อมาก คิ้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคิ้วมันให้ คือเขาเรียกว่าให้ รับกับนะฮะ กับตัวกันชนด้านหน้านะ เนี่ยดู fitment ดิ ช่างโคตรเทพอ่ะ ดูดิ อันนี้ช่างศูนย์ติดนะฮะ ดูดิ ดู fitment ดิ โอ้โห สุดยอดอ่ะ ผมบอกเลยนะฮะ สุดยอดมาก เนี่ยเห็นไหมคันนี้ก็จะมีเป็นอักษรเทอร์โบนะครับ ก็คือถ้าเป็นคำว่าเทอร์โบเนี่ย มันจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เป็น 170 ม้า แต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่า bi-turbo นะฮะ ถ้าเป็น bi-turbo เนี่ยจะอยู่ 210 ม้านะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะ ถ้าเป็น bi-turbo นะ สีน้ำเงินแก้วดูรอบๆหล่อไหมหล่อนะโคตรหล่อเลย ยางขอพูดถึงยางนิดนึงนะ คันนี้นะฮะ ยางเนี่ยตัวนี้จะเป็นยางของ Sumax นะยางของ Sumax เนาะ เนี่ยไซส์ยางนะครับ ไซส์ยาง เป็นตัวนี้275นะ275 55 R20 นะครับ ของ Sumax ดอกก็จะเป็นประมาณนี้ดอกยาง สวยอยู่นะ ประมาณนี้คือช่วงล่างเนี่ย ตัว Next Gen อ่ะถึงแม้ว่าจะเป็น XLS นะครับก็ยังได้ข้างหน้าเนี่ยยังได้เป็น Double Wishbone นะก็จะเป็นปีกนกปรับองศาครับแบบอิสระนะเป็นปีกนกคู่บนล่าง บนโช้คกับล่างโช้คนะครับก็จะได้เป็นคู่เลย มันจะเขาเรียกว่าอะไรให้การขับขี่ที่แบบนุ่มนวลนะ โช้คบวกกับโช้คหรือพูดถึงโช้คเนี่ยเป็นโช้ค monotube นะ XLS นี่ได้เป็นโช้ค monotube มาแล้วนะเป็นกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะ กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันก็คือถ้าเป็นน้ำมันล้วนอ่ะน้ำมันล้วนมันจะ ถ้าลูกค้าเคย หรือใครหลายๆคนอ่ะเคยขับรถเดินทางไกลนะฮะ ถ้าอาการโช้คเนี่ยมันมีความร้อนอ่ะคือน้ำมันอ่ะจากที่มันหนืดๆอ่ะมันก็จะไม่หนืดมันความหนืดมันจะลดลงใช่ไหมเวลาโช้คมัน stroke หรือว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้ใช้งานอ่ะ มันสะเทือนอ่ะมันใช้งานอ่ะมันก็จะมีอาการที่แบบไม่ได้แบบกระชับเหมือนตอนที่เราเริ่มขี่ครั้งแรกเหมือนตอนแรกๆอะไรเงี้ยคือมันจะเขาเรียกว่ามันย้วยประมาณนั้นนะ แต่ตัวนี้มันจะมีแก๊สเสริมขึ้นมาให้มันก็จะช่วยนะฮะ ช่วยให้อาการของตัวรถเนี่ยไม่สูญเสียนะมันก็ยัง กระชับอยู่นะครับประมาณนี้ กระจกเนี่ย XLS เขาให้มาแล้วนะมันไม่มีเกลียวนะตัวเนี้ย ไม่มีเกลียวก็คือป้องกัน การเกิดความเสียหายได้เงี้ยเกิดมีมอไซค์มาชนอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่หักนะไม่ได้หักนะฮะ มันไม่มีเกลียว หรือไปขับเข้าป่าไปกระแทกกับต้นไม้เงี้ย <laughs> ถ้าขี่แรงๆอันนี้อาจจะแตกนะ <laughs> ขี่แรงๆชนแรงๆอาจจะแตกนะอาจจะนะแต่มันคือตัวบานพับอ่ะมันก็จะไม่เกิดความเสียหายเนี่ยโคตรดีชอบมากเลยแล้วก็มี ตัวกระจกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก็จะเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นไฟฟ้านะฮะเป็นไฟฟ้าแหละ ปรับได้เป็นไฟฟ้าแล้ว XLS นะ ใครบอกว่า XLS Option น้อยถือว่าไม่น้อยนะกับราคานี้นะ879นะ879,000 บาทไม่ได้น้อยนะ Option อ่ะให้เยอะมาเหมือนกันนะ ก็นี้นะครับติดให้ลูกค้าไปนะเป็นเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย คือจริงๆมันต้องมีนะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสมมติอ่ะผมเล็บยาวอย่างเงี้ยใช่ไหม เวลาไปจับปิดเปิดบ่อยๆเงี้ยคือมันข่วนเงี้ยหรือบางทีคนที่ใส่แหวนอย่างเงี้ย ไปเปิดดูเปิด <laughs> ตัวเปิดประตูอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะแบบเกี่ยวได้อย่างเงี้ยหรือไปข่วนได้มันก็ เป็นรอยกินเนื้อสีนะมันจะเป็น ใครที่ไม่ได้ใส่นะก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะลิ้นพันกันแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ XLS นะฮะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะฮะ เบรกมือ manual นะครับเป็นก้านนะ มีช่องชาร์จไร้สายขอโทษทีเป็นช่องชาร์จ USB C แล้วก็ Type A นะครับ แอร์ อันนี้จะเป็นแอร์ไม่มีฮีเตอร์นะ แต่หน้าจอก็ยังได้หน้าจอใหญ่อยู่นะครับ ประมาณนี้พวงมาลัยเนี่ยก็ได้เป็นไฟฟ้าด้วย ได้เป็นไฟฟ้าแล้วอะ XLS 879 879,000 บาท ไม่รวมแต่งนะอันนี้คือพวกชุดแต่งนะครับเนี่ยพวกนี้คือชุดแต่งนะ ล้อเนี่ยแต่งนะ นี่ก็จะเป็นอันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มเหมือนกันนะ เป็น ม่านชัตเตอร์เป็นม่านไฟฟ้าปิดฝาท้ายไฟฟ้าของ Hamer เลยเนี่ย ของ Hamer ก็สั่งปิดเปิดได้จากในตัวรถ แล้วก็เป็นใน ที่ริม มันจะมีปุ่มให้ในตัวรถเนาะแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ นี่ฮะ มีปุ่มให้แล้วก็ข้างในก็มีไฟด้วยนะ ไฟส่องสว่างเวลาเราจะหยิบของอะไรเงี้ย ก็ถือว่า สะดวกดีนะ เพราะว่าเวลาคือช่วงนี้มันฝนตกใช่ไหมมัน เวลาฝนตกเราขนของไว้บนกระบะมันก็จะกันฝนได้นะครับ ให้ของไม่เสียหายเนาะประมาณนี้ ด้านหลังเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังของ XLS นะนี่ อันนี้กระจังหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกที่จะไม่ turn นะลูกค้าเลือกที่จะจ่ายเต็มนะครับ จ่ายสดเลยจ่ายเต็มเลย ก็คืนให้ลูกค้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ประมาณนี้ ด้านหลัง เบาะของ XLS ไม่ใช่เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะผ้านะ แต่ว่านี่ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีตัว ช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะ แต่จริงๆมันเป็นช่องไว้ใส่แอร์แหละ แต่คันนี้ไม่ได้ให้มานะโอ้แต่ว่าออปชันขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะ ข้างล่างนั่นน่ะ ตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นเงาเงาไหม อันนั้นเป็น เขาเรียกว่าเป็น power outlet เอาไว้แบบแปลงเป็นปลั๊กไฟเป็นไฟที่จะชาร์จมือถืออะไรเงี้ยฮะ ประมาณนั้น XLS เนี่ยเขาให้ไอ้บันไดข้างมาแล้วนะ บันไดข้างมาจากโรงงานเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยฮะ ประมาณนี้บันไดข้างนะ อันนี้ก็เป็นภายในโซนด้านหน้าเนาะฝั่งคนขับบ้างนะครับ มีหน้าจอ นี่ก็บอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็เกียร์ น้ำมันนะ ประมาณนี้พวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้า อันนี้XLS เนี่ยจะไม่มี Adaptive Cruise Control หรือว่า Cruise Control ก็ไม่มีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ ตัวหน้าจอที่เป็นinfotainment เนี่ย ตรงหน้าจอเรือนไมล์นะ แต่ ที่ผมบอกออปชันเยอะคือมันไม่ได้มีแค่นี้นะ นอกจากจอจอนี่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะ คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะ นอกจากพวกที่ผมพามาดูก่อนหน้านี้ใช่ไหม มันยังมีตัวนี้ด้วยนะ 879,000 XLS มีไฟออโต้มาให้อ่ะ ดูดิ มีไฟออโต้มาให้อันนี้เป็นตัดหมอกนะเป็นตัดหมอกอันนี้ก็จะเป็น ปรับเพิ่มลดแสงหน้าจอเรือนไมล์ก็คือเป็นตัวนี้ เวลาเราขับรถไปรู้สึกว่ามันแสบตาอะไรเงี้ยก็ปิดลดแสงได้นะครับประมาณนี้ ไอ้ตัวกลมเนี่ยตัวเนี้ย ผมจะบอกทุกคลิปเลยว่าตัวกลมเนี่ยคือมันจะปิด เป็นการปิดไฟก็คือหมุนตัวนี้เอา เนี่ยหมุนเอาตัวนี้อันนี้ปิดไฟถ้าบิดลงมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ก็คือไฟ daylight นะไอ้ที่เป็น C cam อะ ข้างล่างเนี่ยเป็นไฟออโต้นะ เนี่ย ปิดเปิดอัตโนมัติครับแล้วก็อันนี้ไฟที่เราถ้าเราบิดลงมาคือเท่ากับว่าเราเลือกเปิดค้างไว้มันจะไม่ปิดเราเปิดไว้เหมือนเปิดปิดไฟปกติก็คือเราเลือกเปิดตรงนี้แต่ถ้าหมุนไว้ตรงนี้ไฟมันจะติดอัตโนมัติให้ ประมาณนี้เกียร์ออโต้6 speed มันมี shift เกียร์ให้ด้วยนะเนี่ยบวกลบตัวเนี้ย ถ้าจะเอาแบบเอาไปไว้แบบซิ่งอ่ะซิ่งแบบ เหมือนเกียร์ manual อ่ะผมว่าไม่น่า work นะเพราะว่าอันเนี้ยมัน เหมาะกับการที่ว่าเอาไปแบบขึ้นลงทางลาดชันมากกว่าอันนี้โคตรดีอันนี้บอกเลยนะครับ เนี่ย ขึ้นลงทางลาดชันอ่ะ change เกียร์ shift เกียร์ได้ โคตรดีบอกเลย ถ้าอยากรู้ว่าดียังไงถ้านึกภาพไม่ออกนะมาหาผมที่โชว์รูมนะ เดี๋ยวพา test ประมาณนี้นะเนี่ยนี่เป็นภายนอกนะครับ ภายนอกตัวรถ นี่ หล่อนะ โคตรหล่อหล่อก็แบบมีไอ้นี่ด้วยแหละมี กันชนหน้ากระจังหน้า Raptor เนี่ย หล่อ หล่อจ้าเป็นไง หล่อมากนะครับ โอเคนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อหาผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ ตอนนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ถ้าสนใจเนาะก็ติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 093-645-8990 นะครับก็ add ไลน์ได้นะเบอร์นี้ เดี๋ยวผมลงคลิปเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ในใต้คลิปนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็มั่งมีสีสุขนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ